สวัสดีครับวันนี้ หมักหมมทัวร์หมักหมม Channel ไม่ใช่นะครับ แต่ก็จะมีหลายๆคนนะบอกว่าเปลี่ยนจากช่องเอ่อไปดูสินะเป็นหมักหมม Channel แทนนะครับเพราะว่าวิดีโอหลายๆคลิปนะฮะสามปีผ่านมาแล้วยังไม่ตัดเลยฮะยังนอนอยู่ในฮาร์ดดิสก์นะครับแล้วก็อันนี้ก็คงจะนอนนานพอสมควรเหมือนกันนะฮะก็ เอ่อใครได้เห็นคลิปนี้ก็คงจะไม่ใช่วัน
คือ
วันที่สามสิบเอ็ด
คลิปคลิปของเราจะเน้นทำเป็น
สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
coming soon นะครับ เราจะไม่เน้นตัวเต็ม
เราจะมีแต่ trailer นะฮะเราจะมีแต่ตัวอย่างฮะ
coming soon เลยนะครับ
อันนี้เราอยู่ร้านอาหารเทียนทะเลนะครับ ร้านอาหารที่หาดเทียนทะเลเป็นบ้านพักของ กองทัพเรือนะครับในส่วนของศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งของกองทัพเรือนะครับ ก็เห็นบรรยากาศ
เรือดำน้ำครับ
นะ เรือดำน้ำยังไม่มีมานะฮะ บรรยากาศรอบๆนี้จะมีคนกางเต็นท์ด้วยนะฮะทางนี้ก็ให้สามารถมากางเต็นท์ได้ ก็จะมองเห็น ท่าเรือ จุกเสม็ดไกลๆ
คิดเลยแต่ตักใหม่คิดไปแล้วแล้วก็หมดแล้ว
ตรงโน้นนะฮะ เห็นไกลๆแล้วตรงนู้นเกาะพระ ที่ สร้างนักรบอันแข็งแกร่งของทัพเรือ เห็นตรงนี้ตรงกลางนะครับ ขณะนี้นะครับเราก็กำลังอยู่ที่ คาเฟ่อเมซอน ของ กองเรือยุทธการเอ้ยไม่ใช่สิตรงนี้มันเป็นของฐานทัพเรือสัตหีบนะฮะก็ดูนี่ฮะตรงนี้ด้านนี้ก็เป็นอาคารเหมือนกับอาคารบ้านพักของกองทัพเรือสมัยก่อนนะเดี๋ยวกล้องเราหันไปดูทางนี้นะครับ ก็จะ บรรยากาศดีๆนะฮะ เพิ่งเปิดได้ไม่นานเองท่านผู้บัญชาการทหารเรือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ก็มาเป็นผู้เปิดและนี่คือคณะพวกพ้องของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับพวกที่จะไปบุกทัวร์กันริมทะเลในค่ำคืนนี้นะฮะ โจโจ้โดยเรามีแรปเอกก๊อปปี้โชว์มาหนึ่งคนนะครับนำ import มาจากจันทบุรีนะฮะ นี่คือแก้วของคาเฟ่เมซอนที่สวยงามและฟรุ้งฟริ้งณ คาเฟ่เมซอนใน ฐานทัพเรือสัตหีบนะครับสีเขียวก็มี สีเขียวเป็นนกแก้ว สวยเชียว แต่สีชมพู สีโปรดผมเลยชมพูเงาเงา เอาครับวันนี้ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพักบ้านเหลืองของยสทรนะครับหรืออันนี้ชื่อย่อเขาชื่อเต็มตอนนี้ผมกำลังอื่นๆอยู่ผมเรียกไม่ถูกซะแล้วกรมยุทธศึกษาทหารเรือนะครับนี่คือสภาพห้องนี่คือห้องเหลืองนะครับ ค่าห้องนะฮะ สามพัน บาทดูครับ
ได้สองห้องครับได้ห้อง
ที่นอนอย่างดี สี navy blue มีแอร์ให้
ที่นอนเสริมแปดร้อย
มีตู้เย็นให้ มีห้องน้ำแยกห้องน้ำถ่ายทุกข์กับห้องอาบน้ำนะครับที่สำคัญ สามพัน บาทได้ สองห้อง ตามนี้เลย สองห้องจริงๆไม่ใช่ห้องเดียวแต่สองห้องนะครับ สามพัน บาท สองห้องนอนดูอีกห้องหนึ่งไป โอ้ เป็นไงครับ สุดยอดเลย ตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ อันนี้ห้องสุขา เป็นห้องอาบน้ำ เยี่ยมไปเลย เยี่ยมจริงๆนี่ครับ ที่นอน นอนสบาย เดี๋ยวคืนนี้เราจะมี กิจกรรมอะไรหลายๆอย่างครับเดี๋ยววันนี้ตากล้องเรานี่นอกจากจะเป็นตากล้องมือโปรแล้วแล้วก็เป็นนักกีฬามือนักไอ้นักกีตาร์มือโปรด้วยคืนนี้จะมาดูเขาเล่นดนตรีเพราะๆกัน ไปตอนนี้เราไปกดอ๋อโอเคโอเคถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว
เดี๋ยวไม่เราก็มาจุดฟืนนะแล้วแต่ขนาดละมันการก็ง่ายอะคิ้วๆครับตอนนี้ทัวร์คิ้วๆ
ตัวคิ้ว
กับคนคิ้วๆเอ๊ะ
จะรอรับเลยนะ พาอาม่ามาเที่ยวนั่ง
ตอบความด
ใช่ไหม
เรื่องดื่มสาวๆไปนู่น
กินอะไรอ่ะ ได้หมด ไปไปเลือกเครื่องดื่มทำเวลาหน่อย
รถวัยรุ่นเข้าไปแล้วแฟงเป็นคนดีแฟงบอกได้ไงว่าแฟงเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์โซจูไม่กินกินแต่เป๊ปซี่แฟนต้าอย่างเดียว
นี่ก็แหละ
อันนี้ยี่สิบสี่บาทเออมันเริ่มถูกไปเรื่อยๆว่าสิบเก้าบาทหมด
โลยี่สิบ
ฮะ ยี่สิบสี่
ต่างกันยังไงอะ
ใช่
ไซส์ เบอร์เลยอะ
มันกระตุกอะครับ
ยี่ห้า ยี่ห้าไม่ต้อง
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปที่ห้องไหน
เฮ้ยฝั่งสวย
ข้างในเป็นหาดทราย
ไม่มีทำงานแต่ว่าโรงเรียน
ต้องคลานไปตรงนี้ต้องคลานไป อย่าซิ่งกันเดี๋ยวไหล
มีแดดแล้วอากาศ
ร้านเราหลักหลักพันล้านเราก็เห็นมาแล้ว
นี่
เรือ
เฮ้ยไม่เอาดิไม่โยง ไม่โยงขาด
โอ้ยนี่ไงเรามีช้อนกับส้อมเพิ่ม ก็ใส่น้ำตาลมันไม่มันด้วย
โอ้นี่มีไข่เว้ย
ร้อน พอไหม
ปลาหมึก สดๆจากทะเลอ่าวไทย กำลังจะกลายเป็นอาหารเย็นของเราในมื้อวันนี้
พวกคลองเราสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ขอสี่ห้าหกสิบเลย สุกแล้วอ่ะ
กินสดกัน
กินไหม เอาเหรอ
ใครกินย่างย่างเนี่ยคนส่วนใหญ่เขากินสด
มีใครกินย่างไหม
มายากลยกควัน
ทำรูปหัวใจ
นี่ไง
ไม่เอา
อะไรวะ
ว่า
น่าจะบอด
อ่านี่คือสะใจเหลือ
นี่มันอะไรวะซาบิเหรอ
คนเขาก็มีความชอบต่างกัน
อาหารมันเล็กๆใช่ป่ะแล้วก็จะมีอันใหญ่ๆเหมือนเดิม
ชอบชอบแบบนั้น บางคนก็มีความไม่เหมือนกันแล้วแต่ว่านะ แต่ละที่มันไม่เหมือนกัน
ก็คิดถึงเธอ
ทำไมมันดูเพี้ยนๆก็คิดถึง
เออ
ไม่ใช่แล้วไง
ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แต่ไม่ตั้งใจ
อ้าวแบตหมด เรียบร้อย
เท่านั้น
ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหนๆตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดี ฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวเธอจะไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม ล่ะ คนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโรยลงมา แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม ล่ะ คนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่า หากเธอนั้นไม่มีใคร คืนที่นี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา
นี่ก็บ้านหลังที่ เอ่อผมพักกันเมื่อคืนนะครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ ใน ส่วนของ เอ่อกรมยุทธศึกษาทหารเรือนะฮะที่ ศูนย์ฝึกทหารใหม่ เก่านะครับ ก็นี่บรรยากาศอย่างนี้ อันนี้บ้านหลัง สีฟ้า บ้านชื่อสีฟ้าเลย ไปกันหมดแล้ว นี่ก็แนวชายหาด เป็นหาดหินหมดเลยนะครับ หาดหินหมดเลย ก็ นี่หินทั้งนั้น ดูไปก็ต้องนู้นก็เห็น วิวเกาะล้าน ไกลๆครับ แล้วก็เมืองพัทยา เมืองพัทยา หาดจอมเทียนไล่มา เป็น บางเสร่ นะครับ บางเสร่ก็ทางนี้ ยาวไปจนถึงตรง สุดขอบทางด้านซ้ายมือของวิดีโอครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อฮะ
เออมันคืออะไรอ่ะ
นั่นคือเรือเรือเรือเมล์วิ่งระหว่าง
เรือมี
พัทยา พัทยา เออไม่ใช่ยามดิ หัวหิน เขาตะเกียบ
จริงเหรอ
เรือโดยสารนะเรือเมล์
ไอ้ที่เป็นแพลอย
พูดแบบโบราณเลย
แล้วมาขึ้นเนี่ยนะ
น้ำนั้นเป็นโรงแรมใช่ไหม
มาขึ้นตรงเนี้ยนะ
ไหนอะ นั่นน่ะเหรอ พวกแพไอ้นั่นน่ะเหรอ ไม่แน่ใจอะพี่ไม่รู้เหมือนกัน เป็นที่กินข้าวมั้ง ไม่แน่ใจ
เหมือนที่ไปหัวหินคือคือเรือลำ
เรือนั้นเรือนั้นสองลำ
ส่งคอนโด เนาะ
โอ้เห็นว่าชัดแจ๋วเลยเห็นเรือชัดแจ๋วเลยอ่ะ เอ้ยเอาเอาเจ้าของตังค์คือแย่งเจ้าของตังค์ดิ
โอ้ ลำไหนอ่ะ
ส่องส่องคนที่ท่าเรือดิลองส่องคนที่ท่าเรือ เห็นไหม
เห็นเห็นหมดเลย
ไหนอ่ะ เออชัดแจ๋ว โอ้ชัดไว้ชัดไว้
เออ
นี่คือ ขนมและเครื่องดื่มของเราที่เรา สั่งกันมารับประทานนะครับ แล้วก็ and the group the gang ของเรานะครับ ตอนนี้ร้านกาแฟเขาปรับปรุงนะฮะตรงด้านนอกก็ไปนั่งไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาปรับปรุงเสร็จก็จะได้กลับไปนั่งเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวขอทาน ของหวานก่อนนะครับ
ค่อย
โอเค บ๊ายบาย
ตอนที่ทำได้นะ
ดีครับ
ครับโอนได้ไม่ต้องไปธนาคาร
โอนได้ไม่ต้องไปธนาคาร <laughs> อย่าไปอย่าอย่าไปเลียนแบบหม่อนใช่ไหมอย่าไปเลียนแบบหม่อน โอเคเจอกันครับขับรถดีๆ
ไม่เคยฟัง
ไอ้จุด